โอเคโรงเหล็กแห่งความทรมาน ไม่แย่มั้ง น่าจะไม่แย่ เซอร์น่าจะเกิดฝั่งโน้นกับข้างหลัง ขึ้นไปพังบนก่อน จะได้ไม่เป็นอุปสรรคในคราวหน้า เล่นด่านนี้ให้ดีครับขึ้นมาพังตรงนี้ก่อน จะได้ง่ายต่อการเล่นของเรา อ้าวแล้วมันเกิดตรงนี้จริงด้วย
อืมขังแล้วมึงเปิดก่อนเลย ตามสูตร ตามสูตรเซตเบสไว้หาเหยื่อ
ใช่ พับเลย
เรียบร้อย อย่างนี้แตก
อืม อ้าวยังไม่ได้ขึ้นนี่วะ
เออไม่เงยหน้ามอง
อืม
ข้างบนยังไม่ได้เปิด
เปิดแล้วเปิดแล้ว
แกทำให้ฉันดีเยอะ
อืม พอดีพี่รู้ พี่โดนมาเยอะด่านนี้
ผมมาจากหลังเครื่องเลยเอ้ยวัก ตรงนี้เลยวะเนี่ยแขวนข้างใน
เดี๋ยวไล่ที่ก่อนมันปั่น เก็บเซตเบสก่อนเก็บเซตเบสก่อน เหยื่อคุณนะคนที่เจ็บ โอเค เราวิ่งเร็ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เซอร์ปั่นไฟไวก็แค่ซ้ำนะครับ ทุกคน ทำห้าวทำห้าว อย่ามาจีจะนะน้อง อย่ามาจีจะกับพี่แค่นั้น เฮ้ย อืม
มันกล้าเข้าไปในป่า
กินเข้าไปในลูกตา เฮ้ย หลุดฮุกว่ะ วิ่งตามเสียง เอ้าไอ้เหี้ยติด <laughs> ไม่ได้วะ อยู่โดน อ้าว สแกน เฮ้ย เฟกจัม ไอ้หมอนนี่มันเอาเรื่อง อ้าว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 อยากฉายไฟ อุ๊ยเชี่ยแทงหลังอีก อ้าวสวย
มันทำอะไร แต่บล็อก
แมงมุมหนึ่ง อาพับเลย อุ้ย ตีนี้ตึงว่ะ แต่ไม่เท่าเราหรอก เฮ้ย ขอถอดคำพูด แป๊บนึงกูไปดาวน์รถก่อน
เขาพูดว่าที่นี้ตึง
ไปดาวน์รถก่อนรอแป๊บ
อ้าว
เอ้า
แมงมุมสองไม่ขึ้น
เออแมงมุมไม่ขึ้น
นี่เราคูลดาวไว้เสร็จเรียบร้อยก่อน อืม เป็นเบส
ไปต่อครับ เซตนี้จะให้ดีต้องเก็บขายแมงมุมก่อน แต่ว่า เอาให้ดีอะเก็บเซตเบสดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยเราก็มีวิ่งไอเนี่ยเฮ้ย
อ่า
สองกระบอก มันกินก็ไปในลูกตา เชี่ยบุญลบรอยเท้า
อ้าวล่ออย่างนี้ ขอบคุณหนึ่งแมงมุม แล้วขับตึงคิดว่าตัวเองตึง หลงคิดว่าตัวเองตึงมาตลอด
อืม จะถอดโดนพี่มันก็ยากหน่อยนะ
ใครเป็นขาแมงมุมที่ฆาตกรไม่ไล่คิดดีๆนะว่าตัวเองตึงจริงหรือเปล่า <laughs> หลงผิดคิดว่าตัวเองตึง
บูนแม่งอยู่ข้างบน ขี้เกียจขึ้นไปวะ
<laughs> อ้าว เก็บได้อีกหนึ่งเป็นเบรก วาบ
มันไม่ได้อยู่แถวนี้หรอก อ่า
แข็งแล้วเขาแข็งไง
แข็ง กูเงย
แขวนก่อน แต่มึงเจอกู อืม
ไปต่อครับ
เลือกเสาแล้วเขาเลือกเสาแล้วตีเลย
เขาจะทันไหม ทันไหมอืออื
เขามาเลือกเสาแล้ว
ม มาดิไฟฉายอ่ะ
เสาที่คู่ควร เสาที่ดีควรเป็นเสาให้ครับ
ข้าวอ่ะ ดักหน้าดักหน้าปากซอย อ่าเราวิ่งเร็วสองเท่า
เมื่อกี้เหมือนมันก้มหัวนะ
อืมแล้วพี่บีกั้นหน้าต่าง อุ้ย ตายยากคมคม แล้วไงครับ
เข้าโดน
อ่าเราโดนสแกน
เข้าโดนเหมือนเดิม
อ่าเราไม่พับไม้ งกตายคนงก ดูก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ
อืมจะฉายอ่ะอืมกูโบลิโชเลยอืมจะฉายพี่เหรอ
มาดู ฉายเลยเต็มที่ตอนเนี้ย
โมลิโชเลยฉาย
จุดจบของคนฉายไฟ
อืมรัก
หายไปแล้ว
รัก
ทีนี้ละหนึ่งเครื่อง
รักเพื่อนอยากจะฉายไฟว่า อืม เอ้ยเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วนี่หว่า อืมตู้เทค
อันนี้แขวนแขวนเท่าไหร่นะ
ไอ้นี่น่าจะครั้งที่สอง
รอดโมลี่ไปนะมึง
ครั้งแรกนี่หว่า โอ้โหแล้วเครื่องอย่างไกลกันคุมยังไงวะเนี่ย น่าจะเสร็จแล้วมั้งเครื่องอะไม่น่าทัน เกมนี้น่าจะได้อย่างน้อยสองคน อ้าวมีคนมาละ แต่มาคุมเครื่องก่อน เฮ้ยเฟกจัม
เอ้ยเฟกไม้
ฉี่ฉี่ แต่อย่างน้อยเราก็ไล่เครื่องได้ อยู่เลยวะ
อืม
อันนี้อันนี้เฟสสอง
เฟสสองไปแล้วเหรอหรือยังไง
ไอ้อันนี้ไม่ไม่โดนแขวนอีกทีเฟสสอง
เอ๊ะมันพักแฟด
อ้าวเฮ้ย เมาเมาเมา ไม่พับตายนะ
อ่าไม่พับ แต่ยากแต่ยาก
อุ้ยแต่ยากว่ะ แล้วก็อย่าไม่พับ
เมื่อกี้ก็โดนไปอยู่หนึ่งที มันจะตายยากกู้ไอโฟนไม่ได้นะ
อุ้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนอยู่ตรงนู้นเขาเชื่อมั่นในตัวเพื่อน
<laughs> แต่กูไม่หัน
อืมโอเค อะไรอะพับไม้อะ
เอาพับไม้ไปเลยวะ
อ๋อพับไม้อะ
อ๋อ ไรที่เอก
อืมขาแมงมุมหนึ่ง มีโฮปหรือเปล่าตรงนี้
อย่างนี้โดนล่อให้ออกจากไอ้นี่นะ <laughs> เอาดอกจากไม้
อืม
ถ้าคุณยังไม่ฉีกอย่างนี้หมายความว่า
เอ้ยแข็งว่ะ หมอนนี่มันแข็ง อืม
อืม นี่คือการที่คุณไม่ยอมขี่ออกจากไม้ อ่ะแล้วก็โมลีได้เลยไง
อืม <laughs> อืมวิ่งมาเหรอมาดู
เพื่อนวิ่งมา เพื่อนวิ่งมาแวบๆทีนี้เรื่องนี้เปิดประตูแล้วตอนเนี้ย
ก็ได้จะไปเปิดอีกประตูประตูนี้ ไม่มีอะไร
ไปไหนแล้วเพื่อนไปไหนแล้ว
อีกประตูอยู่ไหนโอ้ย ประตูประตูนู้นเปิดแล้ว
เก้าเก้าไป
ติดติด อยู่คนเดียวอ่า
จะโดนสแกนติดไปแล้ว
อืม ทันไหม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 
ทันอยู่ถ้ามันมีตายยาก มีตายยากเหรอ เพื่ออะไรอะ
เพื่ออะไรวะ
ทำเพื่ออะไรวะ ทำทำเพื่ออะไรวะ เอ้ยมีแทงหลังวะ
<laughs> มีแทงหลังไม่กลัว <laughs> อืมมีแทงหลังไม่กลัวรักเพื่อนอยากให้เพื่อนรอด
เออ เพื่อนยืนดูนะยืนดูอยู่หลังประตู
<laughs> อืม
นี่ไงอย่างเท่ซีนนี้แคป
นี่ เออว่ะหน้าแคปไปทำปกแม่งเอ้ย
ไอ้แคปจะวิดีโอแล้ว
อะไรกันเนี่ย อืม อาจจะมีแทงหลัง <laughs> แต่
แต่ถ้าถ้าโดนถ้าถ้าโดนถ้าโดนโมลี่สองศพนี้ไม่ต้องหวังแทงหลังนะ
แต่เรา
<laughs> ควรรู้ตัว
ศิลปะตัวประกอบ
คุณเจวะ
ดินหุ
เอาคุณเจมาแต่ว่า
บุญฮิวลบรอยเท้าลุกเอง <laughs> กุญแจไม่ได้ใช้ปิดเปือน อุ้มนกไอ้นี่มีตัวประกอบวิ่งเร็ว ที่นี้ตึงอยู่นะ ตึงมือตึงมือ เดี๋ยวไว้รอดไปได้คนเดียว เซตนี้โหดมากนะครับใช้ add-on ตัวนี้มันจะ ถ้าเกิดแบบมีเซอร์โดนสแกนนะครับมันจะวิ่งเร็วมากขึ้น แล้วก็บวกอะอันเนี้ย จะให้ดีอะรีบรีบเก็บเซต base ก่อนให้ได้เยอะๆเพราะว่ามันจะเอา combo กับเอาพีฉับไวครับ แล้วก็ถ้าเกิดเจอเป้าหมายก็เก็บเลยแมงมุม เหมือนขี่เอสพันไล่ <laughs> ดาวเอสพันมาไล่เลย เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูได้ครับ